I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับลิเวอร์พูลนะครับเอาจริงเตรียมยื่นซื้ออาเมลเบลล่าคอปชับเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมในฐานะตัวแทนของเวอร์กิลฟานไดจ์หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองกองหลังดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันที่มีชื่อว่าอาเมลเบลล่าคอปชับและทางลิเวอร์พูลก็ได้วางตัวเอาไว้แล้วว่าอยากให้กองหลังชาวเยอรมันรายนี้เข้ามาเป็นผู้สืบทอดทายาทกองหลังของลิเวอร์พูลต่อจากเวอร์กิลฟานไดจ์ที่กำลังใกล้ที่จะเกษียณอาชีพการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เพราะมีอายุ 31 ปีแล้วในตอนนี้และน่าจะอยู่ค้าแข้งกับทีมได้อีกไม่นาน ดังนั้นจึงทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมองหาเซนเตอร์แบ็กที่มีความเหมาะสมเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ โดยล่าสุดนะครับตามการรายงานจากสปอร์ตวิทเนสได้ออกมาอ้างอิงว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังจับตามองสถานการณ์ของอาเมลเบลล่าคอปชับกองหลังของเซาท์แฮมป์ตันในวัย 20 ปีรายนี้เป็นอย่างมากและเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวให้กับทางทีมนักบุญพิจารณาในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เลยและหากเซาท์แฮมป์ตันไม่เต็มใจขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงกลางฤดูกาลลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะกลับมาให้ความสนใจในดีลนี้อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าโดยกองหลังในวัย 20 ปีรายนี้สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากในการค้าแข่งกับเซาท์แฮมป์ตันตั้งแต่ในฤดูกาลแรกและได้ก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังตัวหลักของทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันในระยะเวลาอันรวดเร็วและด้วยฟอร์มการเล่นของเขาที่เข้าตาแบบนี้ทำให้ตัวของคนนั้นก็ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลอย่างช่วยไม่ได้แถมณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีคู่แข่งในดีลนี้เลยและช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้อาจเป็นโอกาสสำคัญที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวกองหลังรายนี้เข้าสู่ทีมในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนะฮะโดยทางทีมงานแมวมองลิเวอร์พูลมองว่าด้วยความสูงถึง 6 ฟุต 2 นิ้วและเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่แต่ด้วยความรวดเร็วที่เพิ่มเข้ามาเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นซึ่งเหมาะสมมากกับฟุตบอลสไตล์การเล่นของเจอร์เก้นคล็อปและณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลก็ได้วางตัวเอาไว้แล้วว่าน่าจะเป็นนักเตะรายนี้ที่จะก้าวขึ้นมาแทนที่ของเวอร์กิลฟานไดจ์ที่เหลือเวลาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลอีกไม่นานและในส่วนตำแหน่งของเจอร์มาติปนั้นทางลิเวอร์พูลก็ได้วางตัวอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นทายาทสืบทอดต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยก่อนหน้านี้ถือได้ว่าลิเวอร์พูลเป็นลูกค้าชั้นดีของทางเซาท์แฮมป์ตันและเคยมีการซื้อขายนักเตะร่วมกันมาแล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นนาธานีคลายอดัมลาลาน่าซาดิโอมาเน่และเวอร์กิลฟานไดจ์ทำให้ณตอนนี้หลายฝ่ายเชื่อกันว่าถ้าหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมเข้าไปให้กับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันพิจารณาแล้วก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้ดังนั้นต้องมารอลุ้นกันว่าในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ลิเวอร์พูลของเราจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวอาเมลเบลล่าคอปชับตามที่กำลังตกเป็นข่าวจริงหรือไม่นะฮะโอ้โหส่วนแอดมินนะครับเดี๋ยวจะหาคลิปไฮไลท์การเล่นของนักเตะคนนี้มาให้ได้ชมกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยล่ะครับจะได้ชมฟอร์มนักเตะคนนี้ว่าที่ทายาทของเวอร์กิลฟานไดจ์ พอลโรบินสันฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแหกจูดเบลลิงแฮมเสร็จลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้า พอลโรบินสันนะครับอดีตผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอสเปอร์และทีมชาติอังกฤษก็ได้มาสวมบทพ่อหมอและเชื่อมั่นว่าที่สุดแล้วลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้าสู่ทีมได้อย่างแน่นอนพร้อมชี้ว่าหลังจบฤดูกาลหน้านั้นนักเตะตัวหลักของทีมอย่างเจมส์มิลเนอร์นาบีเกตาและอเล็กออกเล็กเชมเลนน่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลค่อนข้างแน่นอนและนั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลมีพื้นที่ว่างในตำแหน่งกองกลางเป็นจำนวนมากและจำเป็นจะต้องเสริมทัพด้วยกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมโดยด่วน พอลโรบินสันนะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางฟุตบอลอินไซเดอร์โดยเขาระบุว่ามันถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลจะต้องเสริมทัพผู้เล่นครั้งยิ่งใหญ่ เพราะนักเตะกองกลางที่มีอยู่ภายในทีมณตอนนี้น่าจะไม่สามารถใช้งานได้อีกหลายคนในฤดูกาลหน้ารวมถึงนักเตะตัวหลักอย่างติอาโก อัลคันตาราและจอร์แดนเฮนเดอร์สันต่างก็มีอายุที่มากขึ้นและไม่น่าจะลงสนามเป็นตัวหลักให้กับลิเวอร์พูลทั้งฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนดังนั้นทางเลือกเดียวของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าก็คือการผ่าตัดทีมครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองผมเคยได้ยินข่าวมาว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจเป็นอย่างมากในตัวของจูดเบลลิงแฮมรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกทีมที่ผมได้ยินข่าวมาว่าพวกเขาก็สนใจแต่สำหรับผมแล้วผมมองว่าจูดเบลลิงแฮมเหมาะสมกับการเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลมากที่สุดนะครับโดยผมขอพูดตรงนี้ในฐานะที่ผมเป็นคนอังกฤษซึ่งผมก็มองว่าเจอร์เก้นคล็อปเหมาะสมที่จะเป็นผู้ดึงพรสวรรค์ของจูดเบลลิงแฮมให้ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกได้ดีที่สุดกว่าทีมอื่นๆและมันจะเป็นผลดีมากๆต่อทีมชาติอังกฤษของเราถ้าหากจูดเบลลิงแฮมสามารถพัฒนาตัวเองไปในเส้นทางที่ถูกต้องตอนนี้เขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่19 ปีเท่านั้นเขายังมีเวลาในการพัฒนาตัวเองอีกมากมายและสามารถเก่งขึ้นได้มากกว่านี้อีกและเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ผมเชื่อใจเขาและก่อนหน้านี้ผมก็เคยได้ยินข่าวมาว่าจูดเบลลิงแฮมนั้นมีสตีเวนเจอราร์ดเป็นไอดอลของเขา ดังนั้นลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ตัวของคนนั้นใฝ่ฝันอยากจะลงเล่นให้และอยากลงเล่นที่แอนฟิลด์ซึ่งแน่นอนว่าผมตรวจสอบข้อมูลเรื่องนี้มาดีแล้วและก็ขอฟันธงอย่างไม่กลัวหน้าแหกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าได้อย่างแน่นอนเพราะณตอนนี้ใจของนักเตะน่าจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วแต่เขาไม่ได้แสดงออกมาก็เท่านั้นเองและทางเดียวที่จะทำให้ลิเวอร์พูลพลาดในเดียวนี้ก็มีแค่ทางเดียวก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทำการโกงราคาค่าตัวจูดเบลลิงแฮมแบบมโหฬารจนทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถสู้ราคาค่าตัวของเขาได้แต่สำหรับคู่แข่งรายอื่นนั้นผมมองว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีในการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์เหนือกว่าทีมอื่นๆอยู่มากพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ก็มีตำนานสตีเวนเจอราร์ดนะครับเป็นไอดอลถ้าหากย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลจริงๆมอบเบอร์ 8 ให้เลยนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหให้ไปใส่เลยนะฮะสำหรับจูดเบลลิงแฮม คริสเตียนโรเมโรเชื่อว่าลิซันโดมาร์ติเนสเก่งพอๆกับเวอร์กิล ฟานไดค์และดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกคริสเตียนโรเมโรเซนเตอร์แบ็กในวัย 24 ปีของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ออกโรงยกย่องลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังที่เพิ่งย้ายมาค้าแข่งกับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นว่าเป็นยอดกองหลังชั้นยอดของศึกพรีเมียร์ลีกและเก่งพอๆกับเวอร์กิล ฟานไดค์กองหลังของลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยพร้อมเชื่อว่าเมื่อฟานไดค์ฟอร์มตกลงไปหรือประกาศแขวนสตั๊ดไปแล้วนั้นก็จะเป็นลิซันโดมาร์ติเนสนี่แหละจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนเพราะณตอนนี้ตัวของเขานั้นมีความเก่งกาจพอๆกับเวอร์กิล ฟานไดค์แล้วโดยรายงานนี้มาจากสกายสปอร์ตนะครับได้ออกมาระบุว่าคริสเตียนโรเมโรที่ถูกยืมตัวมาจากอตาลันตาเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเซ็นสัญญาถาวรกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ได้ออกมายกย่องลิซันโดมาร์ติเนสเพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาของเขาแบบออกหน้าออกตาว่าลิซันโดมาร์ติเนสถือเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในเอเรดิวิชีลีกของฮอลแลนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วและการย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขานั้นก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมปีศาจแดงได้ในทันทีและการที่ฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีวันดีคืนขึ้นมาได้นั้นส่วนสำคัญก็คือการที่พวกเขามีกองหลังในวัย 24 ปีรายนี้อยู่ภายในทีมนั่นเองนะครับซึ่งการมาของลิซันโดมาร์ติเนสนั้นช่วยยกระดับเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนถ้ามีใครถามผมว่าใครคือกองหลังที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ผมสามารถตอบได้ทันทีนะครับว่าเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์จากลิเวอร์พูลและลิซันโดมาร์ติเนสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมยกย่องให้ทั้งสองคนนี้ได้คะแนนเท่ากันเพราะเขาเก่งที่สุดในสายตาของผมและถ้าหากใครจะบอกว่าเวอร์กิล ฟานไดค์นั้นเก่งที่สุดในลีกนั่นผมก็เห็นด้วย แต่ลิซันโดมาร์ติเนสที่ผมให้คะแนนเท่ากับฟานไดค์ก็น่าจะได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกัน ผมรู้จักลิซันโดมาร์ติเนสเป็นอย่างดีเราเล่นทีมชาติร่วมกันเขายืนเป็นกองหลังตัวกลางให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาได้อย่างแข็งแกร่งและในช่วงฟุตบอลโลกปลายปีนี้เขาจะได้เป็นกองกำลังสำคัญให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาของเราและผมก็มองว่าเขาน่าจะกลายเป็นดาวเด่นของศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนและที่สำคัญผลงานในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นไม่มีอะไรข้อสงสัยอีกต่อไปแล้วแม้ว่าเขาจะได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดใหม่ไม่ถึง10 เกมแต่ผลงานของเขาก็เป็นเรื่องที่ยอมรับแล้วการเจอกับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดลิซันโดมาร์ติเนสก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และสกัดกั้นเกมบุกของลิเวอร์พูลเอาไว้ได้แทบทั้งหมดดังนั้นตอนนี้จะมีใครกล้าเถียงผมอีกไหมว่าลิซันโดมาร์ติเนสนั้นไม่เก่งจริงหรือไม่ดีที่สุดในลีกเทียบเท่ากับเวอร์กิล ฟานไดค์และคำพูดของผมนั้นมันก็ไม่ได้เกินความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อยไม่เชื่อคุณก็ลองกลับมาคิดคำพูดของผมอีกทีเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงว่าคำพูดที่ผมบอกว่าลิซันโดมาร์ติเนสเก่งที่สุดในลีกนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะฮะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของเขาคนเดียวนะฮะโอ้โหออกมายกยอปอปั้นแบบสุดลิ่มทิ่มประตูจริงๆนะฮะ ก็เป็นมูกันนะครับในนามทีมชาติพ่อแม่พี่น้องอาร์เจนตินาครับก็ธรรมดาแหละครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 19 กันยายนนะครับจัดพี่น้องจัด ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ